รดน้ำให้ตายยังไง ก็ไม่งามเท่ากับฝนตก กราบสวัสดีครับผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับผม กล้วยนะครับหลังบ้านนะครับผมกล้วยหลังบ้านมีหลายกล้วยนะครับ อันนี้พอดีฝนตกไปก็ ใบมันหักมันพับนะครับ ก็ต้องตัดช่วยนะครับผม มือเดียวอีกเอา มือเดียวลำบากนะครับผมนี่ หาที่สืบเท้าเข้าไปไม่เจอเลยครับผม แหวกดูก่อนนะครับผมแหวกดูก่อน ฟึบ นี่ ตัดทิ้งหน่อยครับผม ตัดกล้วยออกนะครับผม ทิ้งก่อนเดี๋ยวเปื้อน นี่ ลมมันตีครับหักนะครับผม ก็ต้นกล้วย นะครับผม เป็นเหลืองปาปัวครับ อันนี้เหลืองจริงๆเหลืองจริงครับไม่มีเขียวเลย อุ้ยจะหักไหม เหลืองไหมครับ โอ้ยเห็นลางๆแล้วมีเขียวลางๆแล้วครับโอ้ย ดีใจครับมีเขียวหน่อยหนึ่ง นี่เหลืองจริงๆครับเหลืองปาปัว มันเหลืองได้ใจจริงๆนะครับผม นี่ ตอนแรกนิ่งสงบเลยนะครับผม นิ่งสงบนอนเหนือไม่เดินนะครับผมพอฝนตกมา 4-5 วันนะครับผม ฝนตกมา 4-5 วันอันนี้หน่อเขามีอยู่แล้วอันนี้หน่อนี้เขามีอยู่แล้วนะฮะ ฟืบนี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาลงมาดูนะครับผม อ้าวบอลสีบังซะงั้น อ้าว <laughs> โอ้โหมะเขือ นู่นเห็นไหมครับนะมีหน่อแล้วก็เล็กๆ3หน่อแล้วนะครับ1 2 3 3หน่อนะครับผม ขึ้นมา3หน่อชัดๆนะครับ3หน่อ ต้นนี้ก็จะมีหน่อจิ๋วอยู่ ขึ้นใหม่จากฝนนะ3หน่อแล้วก็มี อันนี้หน่อใหญ่4หน่ออันนี้ อีกหน่อหนึ่งหน่อใหญ่ที่เป็นสีเหลืองทั้งต้นนะครับก็เป็น5หน่อนะครับอันนี้ก็คือหน่อครับที่จริงหน่อที่กลายเป็นแม่ครับ แต่นับมันยังไงมันจะกลายเป็นแม่อยู่ตรงนี้เพราะต้นนี้มันออกเครือแล้วมันเน่าครับแต่ผมว่าไม่ได้ตัดทิ้งนะครับยังไม่ได้ตัดต้นทิ้งเลยครับ ก็มันก็ไม่ตายด้วยนะผมก็เลยงงมันอยู่ได้ ผมว่าจะตัดส่งให้ หน่อพวกนี้มันพุ่ง แล้วก็ให้ลูกๆมันเนี้ยต้นนี้ก็เป็นต้นแม่แทนนะครับเดี๋ยวจะตัดต้นนี้ทิ้งครับเผื่อว่า มันจะมีตาหน่ออยู่ข้างล่างนะครับก็เผื่อให้มัน แทงพรวดขึ้นมาครับไม่งั้นก็จะลองขุดเราไปผ่าตาหน่อดูนะครับผม มาเรามาดูอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับผม อันนี้วางอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ตียุง นะครับผม อันนี้เป็น ฟลอริด้าครับผม ฟลอริด้านะครับผมถ้าโดนแสงแล้วเขาจะเขียวนะครับผม เห็นเขียวๆไหมต้นนี้ที่จริงตอนเล็กสวยมากครับ ตอนนั้น น่าจะขายสัก 80,000 ตอนนี้ 8,000 ก็ยังไม่ได้นะครับผม อ่ะนี่ผมจะมาชวนเพื่อนๆนับหน่อเล่นครับ อันนี้ออกมาตั้งแต่หน้าหนาวครับ ไม่ไปไหนครับ เพราะว่าผมรดน้ำน้อย แล้วก็ ถ้าไม่มีฝนเขาไม่ค่อยเดินนะครับ เนี่ยหน่อเนี้ยนานแล้วครับ หลายเดือนแล้วนะเนี่ยหน่อเนี้ยหลายเดือนนะใช้คำว่าหลายเดือนเลย ตอน ปลายหนาวประมาณเกือบธันวาแหละครับผมนั่นแหละปลายพฤศจิกาธันวาเงี้ย มีคนมาถามซื้อผมเนี่ย แต่มันตอนนั้นมันยังแค่เนี้ยเหมือนแค่นี้อยู่เลย แต่เนี่ยผ่านมาตั้งหลายเดือนได้แค่เนี้ยครับเพราะว่าน้ำไม่พอครับน้ำไม่ถึงตรงนี้ร้อนจัดนะครับ แล้วก็ดิน ข้างล่างเป็นดินถมที่ครับ ดินทรายที่เขาถมที่ที่แบบ เวลาหน้าแล้งมันขุดดังเป้งเป้งเป้งไฟแทบแลบอะครับนี่แหละ ข้างล่างจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้างบนเหมือนดีครับ มีหน้าดินนิดเดียวนะครับผม ตัวนี้หน่อที่1ตัวนี้หน่อที่2นะครับ อันนี้2หน่อต่อกัน3 4นะครับมันขึ้นมาแซมกัน3 4อันนี้5นะครับผม5ย้ายไปฝั่งนู้น ใต้ต้นเดี๋ยวผมขออนุญาต เหยียบเลย นี่อันนี้6นี่6 6นะครับผม แล้วนี่ก็7นะครับผม7ละ ผมว่ามัน จะ8ไหมไม่8ละ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7หน่อเนาะ7หน่อ7หน่อนะครับผมเดี๋ยวรอ8 9 10นะครับผมรอลุ้นว่าเนี่ยมันจะรอบต้นละผมรอลุ้นฝั่งนี้ มันต้องมีแหละเนี่ยตรงเนี้ยมันปูดๆเนี่ยถ้ามันออกตรงไหนสังเกตว่าลำต้นมันจะปูดๆมาหน่อยครับ เดี๋ยวออกตรงนี้อีกไม่ต่ำกว่า8แน่นะครับ อันนี้ เป็นต้นที่ซื้อมาต้น เท่านี้ ต้นเท่านี้ไม้หน่อต้นเท่านี้ครับ ซื้อมาแล้วก็เป็น ไม้ที่ ไส้เน่าด้วย เจ้าของเก่าชำมาสักพักแต่ว่าพอมาถึงผม ไส้เน่าครับผมตัดไล่นะครับ ตัดไล่ซื้อมาแพงด้วยตอนนั้นตัดไล่จน เหลือแค่เนี้ยครับแล้วมันก็โตขึ้นมา สูง ท่วมหัวท่วมหางอ่ะ4 เมตรกว่า5 เมตรเนี่ยครับปลายที่มันยก ปลายใบนู่นครับประมาณ4 เมตรกว่า5 เมตรประมาณเนี้ยตอนเนี้ยประมาณ5 เมตรนะครับผม นี่ก็7หน่อที่ออกมารอฝนอย่างเดียวครับทีเนี้ย ฝนตกแค่ไม่กี่วันมันก็คงชะงักต่อครับแต่เดี๋ยว พอหน้าฝนจริงๆน่าจะได้ขุดหน่อต้นนี้ครับผมเพราะว่าดินตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ นี้ก็ยังโผล่มาได้7หน่อนะครับผม นี่ก็เป็นฟลอริด้าอีกต้นหนึ่งนะครับผม ต้นนี้สูงทะลุฟ้าทะลุ หลังคาไปต่อหลังคาไป5 เมตรมันยังแทงทะลุผมปล่อยเลยยอดทงยอดหักชาบมัน เพราะว่ากล้วยก็ไม่มีราคาครับ <laughs> มันไม่ใช่มีราคามันถูกลงกว่าเดิมเยอะนะครับผมก็เลยปล่อยไป เนี่ยครับก็พอฝนตกมาก็มีผมมา1หน่อนะครับ ต้นนี้มันเสียตรงที่ว่าผมซื้อมาต้นสูงเลยครับต้น 2-3 เมตรนะครับผม ข้อเสียของซื้อต้นใหญ่นะครับมันจะสตันนะครับผมชะงักแล้วเมื่อผมไม่ยอมตัดใบเลยครับ กว่ามันจะตั้งลำได้เนี่ยครับผมก็ใช้เวลานานมากนะครับดังนั้นถ้าท่านใดซื้อกล้วยผมแนะนำซื้ออย่าเกินเมตร20หรือประมาณนี้ครับผมแค่นี้พอ เนี่ยครับก็ต้องรอครับเดี๋ยวเขาก็คงแตก โซนนี้คงจะแตกมาเพิ่มนะครับความคิดส่วนตัวครับอยากให้มันแตกเพิ่มครับ ไอ้ตัวนั้นต้นนิดเดียวครับ7ไอ้ตัวนี้ต้นเบลเลอร์เลยครับมีหน่อเดียวนะครับแต่จริงผมคำดูเขาใต้ดินเขามีตาหน่อแต่เขาไม่ยอมโผล่ผมก็ไม่แน่ใจเขาเหมือนกันครับเพราะว่าน้ำอาจจะไม่ถึงก็ได้ครับผม ลดน้ำตรงนี้มากเกินไปก็จะทำให้ไม้ใบบางต้นมันก็จะเน่าไปด้วยนะครับ ก็เลยอยู่กันไปประมาณนั้นรอฝนครับหน้าฝนปุ๊บมันแตกของมันเอง ต้นนั้นก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ กล้วยตานีด่าง เนี่ยสีวาคอมเนี่ยวาคอมด่างเลยนะสีอะแต่มันเป็นตานีด่างด่างที่โหดมาก ซื้อมา เนี่ยครับ เกือบปีครับได้ต้นแค่นี้แหละ มันเป็น เง่าที่มันมีปัญหานะครับผมก็ไม่รู้เนาะมือใหม่กล้วยนะครับผมก็ได้มาครับโอ้โหโคนเบลเลอร์นะครับแต่มียอดโผล่มาที่เขาลอกรักษาให้มันหายครับเหลือตรงกลางนิดเดียว อารมณ์เหมือนเลี้ยงเนื้อเยื่อเลยครับตอนนี้ <laughs> เลี้ยงเกือบปีได้ต้นขนาดนี้แต่สีมันสวยเนาะ จบกันที่สีสวยครับก็รอนะครับรอให้เขา ตั้งลำตั้งต้นนะครับเดี๋ยวสูงขึ้นผมว่าถ้ายอดเขาแตะๆนี้แล้วก็คงเดี๋ยวคงมีหน่อให้นะครับเนาะ แตะหลังคาเนี่ยประมาณ3 เมตรได้ไหมอ่ะ ประมาณ3 เมตรเนาะครับเนาะ มา ต่อกันอีกต้นครับไอ้นี้ เป็น กล้วย เสือพรานนะครับผมเนี่ยถ้าเสือพรานเนี่ยใบพอแก่ปุ๊บไม่สวยเลย แต่เนี่ยลองมาดูลูกมัน นี่ แหวกแหวก เนี่ยครับลูกเขาจะเป็นเนี่ยสีอย่างนี้เลยครับผมเสือพรานนะครับเนี่ยก็สูง 1.50 เมตรแล้วครับเนี่ยสูงประมาณ1.50 เมตรแล้วครับ ตัวนี้ครับ ฉีดยาหนอนไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยครับ กัดกันสนุกเลยครับผมแมลงนะครับผม ต้นนี้ก็ ผมขุดไป1หน่อแล้วนะครับตอนนั้นขุดไป1หน่อขุด ขุดไป1หน่อก็หน่อตอนนั้นมันมีปัญหาเป็นโรคเข้าด้วยครับไม่ตายครับแต่ว่าสตันไปนานนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยพวกหน่อใหญ่พวกเมตรกว่าเกือบ2เมตรเนี่ยหน่อนู้นนะ2เมตรละหน่อเนี่ย2เมตรเดี๋ยวต้องขุดละเดี๋ยวผมจะขุดเดือนนี้แหละครับผมอันนี้ก็จะขุด อันนู้นก็ขุดนะครับเนี่ย มันต้องขุดหมดแหละครับ3หน่อละฝั่งนู้นมีอันเล็ก อีก2ต้น4หน่อ5หน่อนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันเล็กก็น่าจะขุดไปด้วยเลยครับถ้าขุดก็ เคลียร์เลยครับประมาณ5หน่อนะครับต้นนี้ เนี่ยครับต้นเล็ก นี่แอบซ่อนอยู่นะครับ ประมาณ5หน่อ แล้วก็มีขุดไปแล้วอีกต้นนึงเป็น6หน่อก็ไม่รู้ครับว่า ไอ้เจ้าต้นแม่มันจะยังให้ผลผลิตได้หรือเปล่าครับถ้าผมขุดออกไปหมดทุกหน่อผมหรือว่าผมจะเหลือต้นเล็กไว้ติดกับแม่แล้วขุดแค่3หน่อดูก่อนนะครับว่ารากมันไปพันกับใครถ้ามันต้องไปกับใครอะไรยังไงก็ เอามันไปด้วยนะครับผม ดูกันอีกทีครับก็ พลาดครับตอนที่ขาย ต้นละ 2,000 ไม่ได้ขายเขาเลยครับตอนนี้มันราคากี่บาทก็ไม่รู้นะครับผม ปลูกทำจำนวนครับอย่างเดียวครับผมก็สวยงามเราทำเป็นกล้วยสวยงามมาสวย นะครับสำหรับเสือพานไม่ได้ขี้เหร่นะครับสวยสวยสวยครับผม มาเราก็ต่อกับแดงอินโดนะครับผมนี่ผมเคยมีต้นใหญ่ ตาย ไปแล้วนะครับ <laughs> กลับบ้านเก่านะครับนี่ก็ เขาเรียกลายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับไม้เนื้อเยื่อนะอันนี้ก็ไปจองเขา โอ้โหก็โดนราคาแพงมาเหมือนเดิมครับสไตล์ผมโดนราคาแพงทุกต้นนะครับผม แต่ก็ถูกกว่าตอนแรกแหละครับนี่ ก็รู้สึกว่าต้นก็จะโตดีอยู่นะครับช่วงนี้ เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้วันนี้ครับตอนแรกมาแบบ จิ้ว ต้นนี่เท่า ตะเกียบเท่าดินสอมั้งครับเนี่ยนี่ก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ เกือบเท่านิ้วโป้งมือผมแล้วเนี่ย นะครับก็เริ่มเป็นทรงอ้าว เพิ่งเห็นเนี่ยเชื้อราเข้า แล้วก็เอายามาจัดการมันนะครับผมเพราะว่า กำลังไว้ขอบแดดนะครับนี่ก็นะครับไม่มีสแลนนะแต่ตอนบ่ายมันก็จะ ได้อิงสแลนจากตรงนี้หน่อยครับแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงเนี่ยถึงบ่าย2บ่าย3นะครับก็จะโดนแสงบ้างนะครับเพราะว่าตะวันยังเอียงๆอยู่ครับนี่ก็เป็นขอบมะม่วงนะครับก็ ให้เขาปรับตัวครับเพื่อให้เขากัดสีสวยๆนะครับเนาะนี่ แดงอินโดนะครับผมก็ อนาคตราคาไม่แพงไม่เป็นไรครับขอให้มันออกลูกดกๆก็พอครับผมแค่นั้นแหละ มันเป็นไม้เนื้อเยื่อก็รอนานหน่อยครับกว่ามันจะออกลูกออกหน่อให้เราได้นะครับแต่เดี๋ยวเวลามันออกแล้วมันก็กระฉูดนะครับแป๊บๆนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูกล้วยหลังฝนนะครับผม รดน้ำแทบตายยังไงก็ไม่งามนะครับพอฝนตกเท่านั้นแหละโอ้โห ดูดีไปหมดเลยต้นไม้ต้นอื่นเหมือนกันเนี่ยพวกบอล อะไรพวกนู้นก็ไม่รู้เนี่ยครับผมปล่อยเละเทะหมดเลยเนี่ย ปล่อยเละเทะหมดเลยเนี่ย มีแต่โคโลคาเซียผมไม่ใส่ปุ๋ยครับผม ใบเสียยืดยาวเดี๋ยวผมจะตัดใบทิ้งแล้วก็ให้มันแตกใหม่นะครับ นี่เจ้าตัวนี้ชอบเนี่ยฝนไอเนี้ย โหลา นะครับผม ด่างหลบใน <laughs> ด่างหลบใน ด่างน้อยไปหน่อยนะน้อง น้องด่างน้อยไปหน่อยใส่ขี้วัวไปสงสัยไนโตรเจนเยอะนะครับผม ด่างหลบซะงั้นเนี่ยมันก็ด่างไม่เยอะไม่จัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ ให้มันโตๆไว้เหอะเนี่ย เมื่อก่อนมันจะด่างกินอย่างนี้เลย เกินครึ่งใบด้วย นะครับ บางใบนี่เต็มใบนะครับผมอย่างเงี้ยนี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องก็ เมาส์มอยหลังฝนตกนะครับ ก็ยังไงก็ช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง 3T พี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ด้วยความ ปรารถนาดี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย สวัสดีครับ